สวัสดีครับ FC ทุกท่าน และก็เพื่อนช่างนะครับ งานวันนี้ ที่เอามาฝากกันก็คือเป็นงานช่างนะ เดี๋ยวมาดูกันก่อน ไม่เกี่ยว พวกนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับ ถ้าช่างจะเข้าใจ ที่เอามาให้ดูก็คือเป็น เฟิร์มแวร์นะครับ ที่ไว้ปลดล็อก หน้าจอ นะ อันนี้ ของ oppo a9 นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่ผมจะลงไว้ให้ดูนะครับ เก็บงานไว้ฝากกัน oppo เนี่ยเยอะแยะ อันนี้นิดหน่อยนะใน A9 นะ แตกไฟล์ ฟรีครับไม่มีรหัส แตกไฟล์มาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมตัวโปรแกรม Flash 2 ตัวนี้นะ SP Flash 2 ครับ เสร็จเรียบร้อยเปิดโปรแกรม SP Flash 2 ขึ้นมาเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้หมดแหละ โอเคครับเปิดขึ้นมาก่อน ติ๊กไปไม่เป็นไรตัวนี้ เมื่อขึ้นมาถ้าท่านไหนที่ดาวน์โหลดไปแล้วไอ้ตัวข้างบนนี้ยังไม่มีนะครับแถวแรกให้ ติ๊กไปที่แถวแรกก่อนแล้วไปเอาที่ DA ตัวนี้มานะฮะ กดลงมาใส่เสร็จเรียบร้อยแถวที่2แถวที่2ก็ไปที่เราแตกไฟล์ไว้นะฮะ เราแตกไฟล์ไว้ก็คือ oppo ตัวนี้ ก็มีนี่ครับ A9 CH นะฮะ1938เปิดเข้าไป เอาตัวนี้มาใส่ เมื่อใส่เสร็จไปแล้วนะครับ ตัวนี้ ข้างบนนี่จะติ๊กไว้หนึ่งช่องนะเนี่ยเห็นไหม ก็คือ eMMC boot นะครับ ติ๊กไว้หนึ่งช่อง ข้างล่างไม่มีอะไร ไม่ต้องไปสนใจมัน เมื่อเครื่อง oppo a9 ติดล็อกหน้าจอ เราก็ทำการเอาตัวนี้ไปบูตมันก็จะผ่านเข้าไป ในการเริ่มต้นใช้งานนะ กดดาวน์โหลดแล้วก็เสียบ USB พร้อมกับกดปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียง นะครับโอเค อันนี้มาฝากสำหรับเพื่อนช่างนะครับถ้า FC ที่ไม่ใช่ช่างก็ คงจะไม่เข้าใจไม่เป็นไรเพราะไม่ใช่งานนะครับอันนี้ฝากเพื่อนช่างไว้ก่อน ขอบคุณมากสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฝากไว้แค่นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาอันใหม่มาให้อีก หลับฝันดีครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ